เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of duty mobile แล้วก็ผม F D R O F คนดูคนเดิมนั่นเองนะครับผมแหม่ไม่ได้เปิดคลิปเต็มๆงี้นานแล้ววันนี้นะครับผมถึงเวลาแล้วนะฮะที่ F D R O F จะมาจัด ห้า อันดับ top ปืน meta ของโหมด เอ็ม พี นะครับผมว่าจะมีปืนอะไรบ้างนะครับคือผมจัดแค่ top ห้า เพราะว่าปืนที่เล่นกันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับมีเอาแบบว่าเล่นกันบ่อยๆเอาจริงมีไม่ถึงสิบกระบอกที่เจอนะครับบ่อยๆผมก็เลยจัดแค่ตัวห้าตัวเนี้ยที่มันตึงๆเลยนะครับแล้วก็ขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะฮะว่าห้า top นี้นะครับที่ผมจัดขึ้นมานะฮะคืออ้างอิงมาจากการที่ผมเล่นเองนะครับผมแล้วก็ไปดูสตรีมเมอร์ด้วยต่างๆนะครับเล่นเองก็คือนะครับผมจับเล่นเองนะครับผมแล้วก็สองก็คือเวลาไปเล่นเนี่ยจะเจอศัตรูเล่นปืนพวกนี้มากมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าคิดเห็นยังไงนะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงตรงหรือไม่ตรงนะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าเอ้ยพี่ปืนนี้มันไม่ติดได้ยังไงแล้วปืนนี้ทำไมอะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ก็ลองบอก top ห้าของเพื่อนๆดูก็ได้ครับในคอมเมนต์จะได้แชร์ประสบการณ์กันเนาะคือผมเปิดรับอยู่แล้วฮะเราถกเถียงกันได้นะครับแต่ว่าก็อย่ารุนแรงกันมากมายนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับ top ห้านะฮะยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรเติมเกม Inblackm ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติมเพจหลักผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คนเปิดมานานกว่า สิบเอ็ด ปีหมดปัญหาโดนโกงหมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblackm ปืนอันดับที่ห้านะครับเราเริ่มกันที่อันดับที่ห้าก่อนเลยนั่นก็คือเจ้าตัวปืน เก้า ห้าจุดห้าหก อ่าผมว่าหลายคนต้องมีแบบขมวดคิ้วแล้วเฮ้ยปืนเก้า เก้า ห้าจุดห้าหกเนี่ยมันดีขนาดเนี้ยทำไมมันอยู่อันดับห้าได้วะผมบอกเลยนะครับว่าห้าอันดับเนี้ยสำหรับผมนะตึงทุกตัวครับไม่ว่าจะเป็นอันดับห้าหรืออันดับหนึ่งสามารถโหดได้ขึ้นอยู่กับคนเล่นซะส่วนใหญ่นะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ที่ขึ้นอยู่กับคนเล่นแต่อันนี้คือผมอ้างอิงจากของตัวเองด้วยนะครับถ้าไม่ตรงใจใครก็ต้องขออภัยอีกรอบนึงนะครับผมมาชักจะเหนื่อยแล้วพูดเยอะมาผมกาว ห้าจุดห้าหก นะครับปืนนี้นะณปัจจุบันก็ยังโหดอยู่มากๆสามารถติด top ห้าได้เนี่ยโหดมากๆครับเพราะว่าปืนนี้นะครับมีอัตราการลั่นที่ค่อนข้างไวเจ็ดสิบสามแล้วก็ damage ค่อนข้างแรงเห็นปะศัตรูตายแป๊บเดียวนะครับนี่เห็นไหมนี่เห็นปะแรงมากๆแล้วข้อดีของมันอีกอย่างครับไม่จำเป็นต้องมีปืนแดงเออนี่คือข้อดีแต่ว่าที่ผมเอามาให้ดูตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่านะเป็นเป็นเป็นการโชว์เฉยๆอะ <laughs> นะฮะสำหรับใครที่ไม่มีปืนแดงนะครับผมสามารถเอาของแต่งบางอย่างออกได้นะครับอ่าถ้าเป็นผมนะครับผมจะเอาออกก็คือมันกิบหลังนะครับแล้วเอาไปใส่เป็นกล้องแทนนะครับผมประมาณนี้นะผมจะเอากิบหลังออกถ้าเป็นผมนะผมจะเอากิบหลังออกแล้วก็ไปใส่เป็นกล้องแทนนะครับเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยผมไม่อยากเอาออกแล้วนะฮะประมาณนั้นนะฮะนี่เห็นปะ คือข้อดีของมันผมไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้วไม่อยากยืดเยื้อนะครับคือมันแรงลั่นไวนะครับสี่นัดตายไม่ว่าจะระยะไหนนะครับสี่นัดนอกจากจะไกลๆหน่อยประมาณห้านัดแต่ก็คือห้านัดแบบนัดที่ห้าคือเสร็จๆแล้วประมาณแบบบางทีเลือดเหลือหนึ่งเหลือเจ็ดอะไรอย่างนี้นะครับคือเสร็จๆเลยนะครับคือข้อดีของมันคือมันเล่นง่ายครับไม่ต้องมี skin แดงนิ่งแรงลั่นไวครับเป็นปืนที่ผมพูดทุกครั้งแล้วเนาะปืนที่มีอัตราการลั่นไวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น meta สำหรับเกม Call of Duty Mobile นะครับเนาะก็เอาเป็นว่าจบกันที่อันดับที่ห้าแล้วกันนะครับไม่พูดเยอะเพราะว่ามันรู้กันอยู่แล้วไปต่อฮะอันดับต่อไปอันดับที่สี่นะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวปืน Type สิบเก้านั่นเองนะครับโหผมว่ามีหลายคนขมวดคิ้วแล้วแหละทำไม Type สิบเก้ามึงมาติดอันดับได้วะทั้งๆที่แบบเพิ่งจะบอกไปเองว่ามันไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ Type สิบเก้านะครับไอ้วันที่ยังไม่มีปืนแดงเนี่ยผมไม่รู้นะผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันแปลกๆแต่พอวันที่ปืนแดงมันเข้าเนี่ยพลังมันมายังไงไม่รู้นะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าตอนแรกนะคิดว่าเป็นที่ skin ครับแต่พอลองไม่ใส่ skin แล้วเป็นเหมือนกันครับ Type สิบเก้าเหมือนกันครับถ้ามี skin แดงจะดีกว่าดีกว่านะแต่ว่าไม่ได้ดีกว่ามากนะครับแต่ผมมั่นใจเลยว่ามี skin แดงแล้วดีกว่าเพราะว่าเจ้าตัว scope ของมันเนี่ยนะครับมันมองง่ายนะฮะเห็นว่าจุดแดงๆมันเล็กมันจะไม่เหมือนกับไอ้เจ้าตัวอ่ากาว ห้าจุดห้าหก เห็นป่ะจุดตรงกลางมันจะใหญ่แต่ไอ้ตัวเนี้ยนะครับจุดมันจะเล็กอ่ะเราไม่พูดถึง skin แล้วมากมายนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปมีดีกว่าเพราะว่ามันแถม scope ฟรีเพราะว่าปืนของมันเนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะฮะ scope มันกากมากเลยครับมันกากมากๆเลยนะคือถ้าใครอยากจะเล่นนะฮะและอยากเอาของแต่งไปใส่กล้องไม่แบบไม่มีปืนแดงนะผมแนะนำนะครับให้เอาเจ้าตัวเดี๋ยวผมดูก่อนนะผมก็ไม่รู้ด้วยสิ <laughs> อ่ะเป็นผมนี่ตัวนี้เลยอ่ะกิบหน้านะครับผมจะเอากิบหน้าออกแล้วไปใส่เป็นกล้องนะครับผมแต่งแบบถ้าใครมีปืนแดงแต่งแบบผมแต่ถ้าใครไม่มีปืนแดงเอากิบหน้าออกนะครับแล้วก็ไปใส่เป็นอ่าเป็น scope แทนนะครับนิ่งเหมือนกันคือปืนเนี้ยตอนแรกอะผมรู้สึกว่ามันไม่นิ่งนะครับที่ผมมองนะหนึ่งไม่นิ่งแล้วก็กระสุนค่อนข้างกระจายนะครับในระยะกลางๆไกลๆเนี่ยกระสุนค่อนข้างกระจายนะครับแต่ตอนเนี้ยมันนิ่งมันนิ่งงงนะครับเนี่ยมันนิ่งแต่กระสุนก็ยังพอกระจายอยู่แต่ว่าไม่เท่ากับวันแรกวันแรกที่ผมลองเล่นกับไอตอนที่ยังไม่มี skin เนี่ยมันกระจายมากกว่านี้อีกนะอันนี้คือความรู้สึกนะครับเราไม่พูดถึงเกี่ยวกับอ่าหลักเกณฑ์อะไรที่เขา buff nerf แอบ buff แอบ nerf เราไม่สนนะครับอันนี้คือความรู้สึกล้วนๆแต่ถ้าถามผมนะอันนี้คือส่วนตัวจะจัดเลยนะครับผมว่ามันต้องมีการแอบแอบ buff มั่งแหละคือปืนนี้ตอนนี้มันนิ่ง นะครับแต่เปลี่ยนกระสุนยังแอบช้าอยู่นะครับสำหรับผมนะผมว่าเปลี่ยนกระสุนยังแอบช้าอยู่ในบางจังหวะอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะเห็นปะมันจะเปลี่ยนช้านะครับอย่างที่บอกไปปืนนี้ไม่จำเป็นต้องมี skin แดงก็เล่นได้เหมือนเจ้าตัวกาว ห้าจุดห้าหก เลยข้อดีของเขาครับมันลั่นเร็วกว่ากาวมันเหมือนกาว ห้าจุดห้าหก เลยครับอารมณ์มันจะเหมือนกาว ห้าจุดห้าหก เหมือนคลิกซิกอะไรพวกเนี้ยคือจะออกแนวลั่นไวแรงและนิ่งนะครับมันดีกว่าไอ้พวกนั้นแน่นอนนะครับนี่เห็นปะ คือมันแรงครับมันแรงกว่าเนี่ยใกล้ๆอ่ะในระยะใกล้ๆนะครับเจ้าตัวกาว ห้าจุดห้าหก อ่ะ damage ไม่ถึงสามสิบครับเนี่ยเห็นปะใกล้ๆอย่างเงี้ยสามสิบแต่ถามว่าสี่นัดตายเหมือนกันครับก็ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่หมายถึงไม่ได้ดีกว่ากันมากนะสำหรับกาวนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึงอ่ะกาว ห้าจุดห้าหก ระยะนี้ เห็นปะยี่สิบเก้า เนี่ยยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดมัน ถามว่ามันมีผลไหมมันก็ไม่มีหรอกสำหรับผมนะเพราะว่ามันก็สี่นัดตายอยู่ดีนะครับจะ แรงเท่าไหร่ก็เถอะตอนเนี้ยนะครับสี่นัดตายแต่มันนิ่งครับผมว่ามันนิ่งกว่ากาว ห้าจุดห้าหก แบบไม่ไม่ไม่มี skin แดงก็นิ่งครับเหมือนกันเป๊ะนะครับเนี่ยเห็นปะ ดูความนิ่งมันดิ นี่ผมแทบไม่คุมเลยนะเอาคือคุมนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับเนี่ยเห็นปะ ถ้าเป็นระยะไกลก็ยิงได้สบายอุ้ย <laughs> TikTok TikTok เด้งทุกทีฮะ เนี่ยก็ถ้าเป็นระยะไกลๆก็ยิงได้สบายนะเห็นปะ แรงดีดน้อยมากครับตอนแรกผมรู้สึกว่าแรงดีดซ้ายขวามันเยอะกว่านี้นะเออประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมสรุปเลยง่ายๆก็คือมันแรงแรงกว่ากาวนิดหน่อยนะครับในระยะกลางๆถึงไกลถึงจะเห็นผลเนาะแล้วก็เรื่องของความลั่นไวนะครับลั่นไวกว่าสอง สองหน่วยนะครับซึ่งถ้ามองกันในรูปรูปแบบการเล่นจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยต่างนะครับมันคือกาว ห้าจุดห้าหก ที่ดีกว่าประมาณ ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ <laughs> ผมว่านะมันเล่นคล้ายๆกันเลยครับมันเล่นคล้ายๆกันเลยนะคล้ายๆกันเลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับไทป์สิบเก้านะครับผมอืมไปไปกันต่อที่อันดับที่สามนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวปืน Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ นั่นเองนะครับผม Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ นะฮะที่ผมให้มาอยู่ที่อันดับสามนะครับเพราะว่ามันเป็น เอส เอ็ม จี อ่าเพียงไม่กี่กระบอกนะครับที่สามารถยิงในระยะกลาง นะครับไกลนี่อาจจะยากหน่อยนะครับสู้กับ snipe เนี่ยยากหน่อยจะถามว่าถ้าคนเก่งๆเล่นนะมันยิงได้มันยิงได้ครับแต่ damage จะค่อนข้างเบาแต่ปืนนี้นะครับระยะใกล้โคตรแรงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องมีปืนแดงต่อให้มีปืนแดงก็ไม่เล่นครับเพราะว่าปืนนี้ skin ธรรมดามันดี ไม่รู้นะใครๆหลายคนเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า skin ธรรมดาเนี่ยดีกว่า รวมถึงผมเองด้วยนะครับผมก็ว่า skin ธรรมดาเนี่ยดีกว่าค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผม นี่เห็นไหมก็คือ damage นะครับแรงลั่นไวนะครับด้วยความเป็น เอส เอ็ม จี แล้วก็ข้อดีของมันครับคือการโยก โยกค่อนข้างไวครับ ซึ่งโยกเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับสายแบบระยะใกล้ๆนะ ระยะใกล้ๆเนี่ยมันจะสำคัญมากนะครับ เรื่องโยกอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนกระสุนไวนะครับ กระสุนเยอะนะครับ มันเปลี่ยนกระสุนไวนะ ตัวเนี้ยเปลี่ยนกระสุนไวมากนะครับ เห็นป่ะปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วแป๊บเดียวนะครับ ปึ๊บ ฟึบเนี่ยถ้าคุณใส่ perk เขียวไอ้ที่เปลี่ยนกระสุนแล้ววิ่งได้อะสไลด์ได้นะผมบอกได้เลยว่าโคตรพิ้วนะครับ อย่างกับนินจานะครับ แล้วก็เวลายิงระยะไกล damage ไม่ค่อย drop นะครับ จะไม่ค่อยเหมือน Fennec Fennec เนี่ย damage จะ drop ๆหน่อยแบบระยะประมาณเนี้ยนะครับ damage มันจะอยู่ที่ประมาณสิบแล้วเก้าแล้วอะไรประมาณเนี้ยอ่ะผมอาจจะเวอร์ไปประมาณสิบ สิบสอง สิบห้าอะไรประมาณนี้แต่ว่าปืนนี้จะแรงกว่าหน่อยในระยะไกลๆนะครับเห็นปะ แรงกว่าหน่อยนะครับ เราเราไม่พูดถึงเรื่องของว่ากี่นัดตายแล้วนะครับ เพราะว่าปืนพวกนี้มันเน้นความไวนะครับ ความลั่นไวนั่นเองนะครับ ผมก็ประมาณนี้สำหรับ Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ หลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับ เราขึ้นมาที่อันดับที่สองกันเลยนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวปืน Fennec ที่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้นะครับ Fennec นะฮะที่ผมให้อยู่อันดับสองนะครับที่มันดีคือที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยถ้าเป็น เอส เอ็ม จี นะก็จะเป็นในส่วนของ Fennec กับ Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ เนาะใน rank นะครับ แต่ที่ผมให้ Fennec ชนะเพราะว่าหนึ่งครับลั่นไวกว่านะครับลั่นไวกว่าแล้วเวลายิงระยะไกลต่อให้ damage มันจะ drop ๆยังไงก็เหอะเนี่ยอะเห็นไหมที่ผมบอกประมาณสิบ สิบสาม สิบห้านะครับจะไม่ไม่ Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ จะแรงกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะครับเห็นไหม Switchblade เอ็กซ์ ไนน์ อ่ะสิบหกใช่ไหมสิบสามมั่งอะไรมันนี่ไกลหน่อยนะสิบสี่เห็นไหมคือมันแรงกว่าไม่ได้มากอ่ะสิบแปดขึ้นมาสิบแปดถ้ายิงอกอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ปืนเนี้ยอาจจะมี damage ที่ค่อนข้างเบา นะครับในระยะเห็นปะสิบ สิบเองนะฮะแต่ในระยะใกล้ตอนนี้นะครับมันคือราชาถ้าไม่นับเจ้าตัวปืน เค อาร์ เอ็ม อ่าที่เป็นลูกซองนะมันราชาเลยครับในระยะใกล้เนี่ยผมว่าถ้าเล่นดีๆอ่ะมันมันชนะ Switchblade ได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าด้วยความลั่นไวของมันเนี่ยเราไม่ต้องนับหรอกครับว่ายิงกี่นัดเพราะว่ามันออกแบบ เห็นปะ พวกปืนลั่นไวๆครับไม่นับนัดกันฮะนับแค่ว่านับแค่ว่ามันตายเร็วหรือตายช้าแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามานั่งนับนัดไม่ได้หรอกนะครับมันเยอะจัดนะครับบางทีแม่งยิงเป็นสิบเลยยิงไม่โดนบ้างก็มีนะครับ อ่ะเห็นปะระยะใกล้มันสบายนะครับยิงระยะกลางได้ไกลได้แต่ปืนนี้ถามว่าพึ่ง skin ไหมผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าพึ่ง skin ยิ่งมี skin แดงเนี่ยครับ ยิ่งดีนะฮะปืนนี้ค่อนข้างจะพึ่ง skin คือถ้าคนไม่มี skin เนี่ย จะต้องเสียเสียของแต่งมาใส่ scope เนี่ยผมว่ามันมันมันแปลกๆเนาะคือของมันผมว่ามันโอเคอยู่แล้วไม่รู้จะเอาของแต่งอันไหนออกดีเลยนะครับผมก็ สำหรับใครที่ไม่มีนะปืนแดงนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้นี่คือแบบ อ่า epic นะระดับ epic นะครับประมาณเนี้ยตัวเนี้ยที่ดีนอกนั้นคือ scope มันค่อนข้างจะกากหรือไม่ก็ถ้ามี legend ตัวอื่นๆก็เล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่มี skin เลยอ่ะไม่รู้จะเอาของแต่งอันไหนออกดีผมไม่รู้จริงๆนะ เออต้องขออภัยนะครับเพราะว่าของมันค่อนข้างจำเป็นอ่ะก็คงเอากิบหน้าออกหรือมั้งนะครับแต่ว่าก็แรงดีก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะก็ต้องคุมปืนมากกว่านี้นะฮะ ยิงทางไกลได้ก็ดีนะครับผมไป ต่อกันที่อันดับสุดท้ายนะครับผมอันดับสุดท้ายอันดับที่หนึ่งนะครับไม่มีใครล้มล้างมันได้ณปัจจุบันนั่นก็คือเจ้าตัวปืน ดี อาร์ เอช หรือว่า ดี อาร์ ขีด เอช นั่นเองนะครับปืน ดี อาร์ เอช นะฮะที่ผมให้ที่หนึ่งนะครับเพราะว่ามันสามนัดตายเห็นปะ เนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย damage เข้าสี่สิบสาม นะครับอ่ะสี่สิบสามเห็นปะ เข้าหัวนะฮะอ่ะดูหนึ่งสองสองนัดตาย หนึ่งสองครับ หนึ่งสองสามอ่ะระยะนี้โอ้โหเหลือหนึ่งเองอ่ะ อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะเนี่ยเห็นปะเลือดแม่งเหลือหนึ่งอ่ะคือถ้ายิงโดนหัวเม็ดหนึ่ง แล้วกลับมายิงตัวนะครับแป๊บเดียวก็ตายแล้วเห็นไหมคือตัวเนี้ยไม่มีใครล้มล้างมันได้เพราะว่ามันยิงได้ทุกระยะใกล้กลางไกลมันชนะได้หมดครับระยะใกล้ๆถามว่ามันสู้เฟนเนกได้ไหมผมกล้าพูดว่าสู้ได้ดูดิ เนี่ย เนี่ยต่อให้มันจะลั่นช้ากว่าก็จริงแต่มันสามนัดตายครับดูนะ เนี่ยเห็นปะแป๊บเดียวครับตายเมื่อเทียบกับเฟนเนก เฟนเนกลั่นไวก็จริงครับดู เห็นปะตายพอๆกันนะความเร็วอ่ะ นี่ครับเห็นปะต่อให้เป็น เอส เอ็ม จี นะครับเนี่ยพอกันนะครับความเร็วแต่เมื่อเทียบกับปืนอื่นๆแล้วถามว่ามันเร็วไหมเร็วฮะแต่ว่าอย่างอ่ะอย่างเช่นท้ายสิบเก้าอย่างเงี้ยเห็นปะมันจะมีแบบว่าเวลานิดหน่อยนะครับคือมันแค่เสี้ยววินาทีอ่ะแต่ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันพลิกเกมได้ครับเพราะว่ามันแค่สามนัดเท่านั้นเองแบบปุ๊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 บแล้วถ้าคุณฟุกยิงเข้าหัว เห็นปะสองนัดเร็วกว่าเฟนิกอีก นะครับเร็วกว่าเฟนิกอีกนะครับเห็นไหมถ้าฟุกยิงเข้าหัวอะไรเงี้ยหรือว่าตั้งใจก็ได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมคือที่มันได้ที่หนึ่งอะครับเพราะว่า damage ล้วนๆเลยเรื่องของ damage ทั้งนั้นเลยครับเรื่องความนิ่งความอะไรผมไม่สนใจครับที่มันได้ที่หนึ่งเพราะว่า damage หัวสองนัดตัวสามนัดนะครับระยะไกลหน่อยก็ประมาณสี่นัดเนาะ อ่าประมาณสี่นัดนะฮะไกลหน่อยก็สี่นัดแต่ว่าเป็นสี่นัดที่ค่อนข้างจะแรงและ damage เหลือๆเห็นป่ะเนี่ยอ่ะสามอ่ะสามเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยมันยิงแบบปุ๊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 บตายนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับเป็นปืนยอดนิยมเห็นบ่อยที่สุดใน rank นะครับผมก็จะเรียงมาเลยเนาะคือเฟเนกก็เห็นทุกเกม ดี อาร์ เอช นี่ทุกเกมอยู่แล้วนะครับปืนกาวเนี่ยหลังๆเริ่มเริ่มมีแล้วนะบางเกมไม่เจอนะครับปืนกาวเนี่ยบางทีไม่เจอนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยตอนนี้ไทสิบเก้ามันขึ้นมาเนาะก็อาจจะไม่ค่อยเจอนะครับแต่ที่เห็นทุกเกมนะครับทุกเกมต้องมีก็คือหนึ่งก็คือ ดี อาร์ เอช สองก็คือ Fennec สองปืนนี้เห็นทุกเกมแต่ Switchblade บางทีก็ไม่มีนะครับบางทีก็ไม่มีนะผมไม่กล้าการันตีนะแต่ว่าคนเล่นก็เยอะอยู่ดีครับคือเล่นสิบเกมอ่ะ อ่าเก้าเกมต้องเจออาจจะอีกเกมนึงอาจจะไม่เจอแต่สองปืนเนี้ยเล่นร้อยเกมก็เจอร้อยเกมครับ Fennec กับ ดี อาร์ เอช คือเจอบ่อยมากนะครับเพราะว่า มันไอ้ปืนเนี้ยใช้คำว่าโกงได้เลยครับบางทีเรา อ่ะสมมุตินะอันนี้แค่สมมุตินะครับบางทีเนี่ยเราอะกากกว่าฝั่งตรงข้ามแต่เราเปิดก่อนนะครับแต่ด้วยความที่มันแรงเนี่ยฝั่งตรงข้ามแทบไม่มีสิทธิ์หันมาสวนเลยครับเพราะว่าเนี่ยยืนหลอยสมมติศัตรูมาปุ๊บยืนหลอยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นป่ะมันแทบไม่ได้สวนเลยครับปืนอื่นเนี่ยมันยังพอพลาดได้สมมุติว่าศัตรูวิ่งอยู่ถ้าเป็นปืนไทยเงี้ยเรายิงเข้าไปสามนัดแล้วเขาวิ่งออกเงี้ยหรือว่ายิงโดนขาอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะต้องห้านัดเลยนะครับในระยะไกลๆซึ่งมันอาจจะแบบว่าทำให้ศัตรูเนี่ยวิ่งหนีได้นะครับเราอย่าลืมนะว่าศัตรูเนี่ยมันก็เก่งเหมือนกันแต่ปืนนี้นะครับโดนขาเข้ามาเห็นปะเนี่ยสี่นัดสามนัดสี่นัดเนี่ยเห็นปะคือมันแรงครับเอาเป็นว่าปืนเนี้ยมันแรง <laughs> ก็ประมาณนี้จบไปกันแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบถ้าคิดเห็นตรงกันไม่ตรงกันยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าเอ้ยพี่ครับอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าก็อยู่ในสุภาพสุภาพละกันนะครับผมประมาณนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนบ๊ายบายรักนะ